สวัสดีค่ะ พบกับช่องสมปอง JO2 Official ค่ะ ขณะรออุ๋งอิงมา ตอนนี้ทำอะไรกันบอสโจก็มาแล้วค่ะ บอสโจก็มาถึงแล้ว ผู้หลักผู้ใหญ่ ของทาง กระทรวงวัฒนธรรม ก็มา
เขาขอเราข้างหน้าสุด ข้างหน้าเราขอสุดหน้าสุด พูดเขาแล้ว
อุ๋งอิงยังไม่มาค่ะ ตอนนี้ก็มีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ เนาะ
ชะงกชะแงก
สดจาก เอส พนา ซีนิเพล็กซ์รัชดา
ศูนย์วัฒนธรรม
ศูนย์วัฒนธรรมของจังหวัดค่ะ มาเหมา ที่ เอสพลนาดรัชดาซีนิเพล็กซ์ค่ะ
ไม่อยากอยู่หัวแถว
อบอุ่นเหมือนเดิมค่ะ บอสนั่งอยู่นู่น เดี๋ยวองค์อิงยังไม่มา ช่วงมารอรับลูกสาวนะคะ น่าจะขึ้นทางนี้ พ่อโจมาถึงนานแล้วค่ะ จะมีหลายหลายเรื่องอยู่เข้าวันนี้ น่าจะขึ้นด้านหลัง เดี๋ยวเราจะรอ อยู่ตรงนี้ แล้วน้องขึ้นมาก็จะขึ้นทางนี้นะคะ
ขอบคุณ 7 ท่านนะคะ
มีไลฟ์สดด้วย ไลฟ์สดด้วย
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะวันนี้ก็ไลฟ์สด
ขณะรอองค์หญิงค่ะ องค์หญิงยังไม่มา เดี๋ยวรอน้อง
การจับ
คือ789ดิ
อาจารย์จับ
2789ดิ
พ่อฮักลำพูนใช่ไหมเนี่ย นี่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
เปิดแล้ว
พ่อฮักแฟมิลี่เป็นครับ
โอ้แสดงว่าเสียงสองที่เพิ่งเปิดทำการ ความ บอก สถานี อะไรก่อน อยู่บ้านมาเยอะ เออ รถผมไหม เดี๋ยวไปวัดนี้เดี๋ยว ดีใจด้วยนะสำหรับวันนี่ขลาจะมาวันนี้ขลา
เฮ้
รางวัลดาวเมฆขลา
เราก็ได้รับวันที่3ใช่ไหม
ตอนเย็นวันที่3
เอาคนยังไม่รู้อ่ะ
เนาะ
มีขลา วันที่3
รับวันที่3
ยินดีด้วยกับรางวัลดาวเมฆขลา
ตอนแรกแม่ก็บ่มั่นใจแม่ก็
หมอลำ
เมฆขลา
ดะ
หมอลำหญิง
ขวัญใจมหา
สมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งชาติขอแสดงความยินดี รัตนาพรหอมหวนเพชรบ้านแพงได้รับการคัดเลือกเข้ารางวัล
โตมาแล้ว
เขาอยู่ข้างบนกันเขาอยู่ข้างบนกัน
สวัสดีค่ะพี่เดียว
เขาขึ้นไปข้างบนกัน
พี่เดียวสวัสดีค่ะ
พี่เดียว
ไปหน้าไป
พี่เดียวได้
พี่เดียว
พี่เดียวมาแล้ว
พี่เดียว
แล้วเข้าตรงนู้น
เดียวเลยแล้วง่าย
เขาอยู่ข้างบน
พี่เดียวอีเวลนี่ดังที่สุดแล้วตอนเนี้ย
น้องมาแล้วค่ะ
น้องมาแล้วครับผมเนี่ยน้อง
มีผู้จัด แล้วเดี่ยวก็ขึ้นไปแล้วค่ะ
คนจะมาถ่ายรูปก็น้อง
ดาราภาพยนตร์ขึ้นไปละ
โอ้ครับ โอ้ครับเดินทางปลอดภัยนะครับ
กลับแล้วเหรอครับเดินทางปลอดภัยนะครับ
ก็เมาเลยค่ะ
เดินทางปลอดภัยครับเดินทางปลอดภัย
จะเดินทางเลยเหรอคะเดินทางปลอดภัยค่ะ 22
ไป มาโดรองคนแล้ว
วันที่ 3 สิงหา 2568 หอประชุมกรมประชาสัมพันธ์กรุงเทพ
จะไปหาซื้อกี่กว่า ว่าอีก
3 วันอาทิตย์
ตอนแรกลูก
3 วันอาทิตย์
วันอาทิตย์วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
ร้องเพลง
มือไป
ร้องเพลงกันนั่นแหละร้องเพลง
มือไปอนุสาวรีย์
แล้วเย็นตอนเย็น
พญาไทนะ
วันที่อะไร
ห่างไม่ไกลอยู่ที่พญาไท
ก็เลี้ยวจากกันนี่ค่อยไป เอ้ยแม่ดีเด่นลูกดีเด่น
<laughs> สุดยอดสุดยอด
ยอด
ครอบครัวดีเด่นตั้งครอบครัวดีเด่น
ดีเด่น
เข้านู้นลูกเข้านู้น
หนังเราปะ
ไป
ตีที่อะไรหรือว่าอะไรยังไง เราเป็นเวลาหัวใจ
ตามสาวไป
นั่นแหละครับ
ดีใจว่า ดีใจว่า
หอมมีเดีย อืม
ข้าวโพดคั่ว ข้าวโพดตกแตก เขาเริ่มขาย
ไม่ใหม่ๆไงใหม่ๆจะหอม เอาหอดเร็ว คนเยอะค่ะแต่เข้าไปข้างในหมดแล้วน้องเพิ่งจะมาถึง
ที่ดอกไม้ เพื่อให้ ประทัดทาง เป่าหัวให้อยู่ในเรื่องของคุณปักใน รอบหนึ่งอยู่ขอนแก่น วันเสาร์
เนี่ยพี่น้อง ห้ามองนะ ไปครับ